โอ้ เติบหนึ่งนะ บ่ได้ปลารดก็ได้ปลาเค็งนะ
อืม ปลาเข็งลายอ่ะปลาเข็งกระโตน้อยเนี้ย
มีแต่โตรุ่นนี้เหรอวะ
มันมีตัวใหญ่
ปลาปลาเค็งไหม คุณแล้วเออช่วงใกล้ๆสิดูดเข้าน่ะ
โอ้ยเป็นไปสูบน้ำมัน
<laughs>
เขาก็ที่บ้านเห
โอ้สระโอนะ
เออสระโอน้ำมันเลิกเนาะ
ได้อะ ครับ ลองไปเบิ่งแม่มึงแน่ ครับ เส้นไปของไผ่นะ อือไปยัง บ่อยู่ติ
ไอ้ท่านนี่แหละก็เอา
<laughs> มากินเบ็ดเบ็ดสั้นดิ
อืมมันจะติดฟังกันนะ ติดฟังติด
เอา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 โอ้ตัวใหญ่จังอ่ะตัวบักใหญ่
ตัวเท่านี้ก้อย
<laughs> ใหญ่กว่านิ้วก้อยอีกเฮ้ยน้อยกว่านิ้วก้อยอีกสะดวก <laughs> น้อยกว่าปากคอตัวนั้นอีก
มันก็อยากกินกันนะเนาะ
<laughs> โอ้เนาะ เมนเมนมาบ่ถึกมือแทนเนาะ
โอ้มันสามสี่ห้าไม่ตอนนั้นได้หลายกัน สามสี่สี่มันจะตัวแบบนี้
แหมมือได้ไหลกับบ่ว่าง ว่าสิออกมาว่าสิมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะเราบ่ว่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ให้ผู้เฒ่าแม่
กำลังจะสร้างตัวน้อยไล่ตัวน้อย
บ่
อยู่หลังวัดนะมาที่หลังแล้ว
อืม ครับ โอ้อยากออกมาท้ายจังนะ
คนหลายแต่หมุนไอ้น้ำดุกว่ามา
อืม
เด็กสวดสวด
อันนั้นมันต้องเจออย่างนี้แหละ
ตั้งน้ำขึ้นขึ้นขึ้น
เข้าจะเริ่มทอดเลยเดี๋ยวบ่ละ
ปกติก็เข้าทอดแต่วันนี้เพิ่นเฮ็ดพร้อมกันเนาะ
ครับ
เป็นเวลาเนี่ย
เอ๊ะนี่นาดำวะเนี่ยเหรอ ว่านนะคือเป็นกอเป็นกอดีเดียว ว่านห้างตีเอ้ยว่านห้างตี
ว่านก่อ
นะ เขาเริ่มกลับไปเฮ็ดนาดำคือเก่าแล้วก่อน
เออมันเขาดิเขาเด้งหลาย
นั่นน่ะ
เพิ่นสิดำเนี่ยทางนี้เพิ่นก็ดำหลายแล้วก็
ครับ ท่านพี่ชายก็ว่าสิดำปีหน้า
เอาขายเพิ่นก็ว่านเอา
ครับ แล้วก็หญ้ามันไล่น้ำ เขาว่านนะ
มีแล้วเด้เดี๋ยวนี้เอาหญ้าบ่อยู่บ่
ครับ เอามันมันมันซ่อนอยู่น้ำก่อเข้าน่ะ
อืม
ต้นหญ้าน่ะ
หญ้าแดงๆฮะเนาะ
ครับ หลกเท่าไหร่ก็หลกบ่เบิด
มันไหล
คุมก็คุมบ่อยู่ฆ่าก็ฆ่าบ่ตาย
ของแซงบ่มีคนตกปะ
บ่เห็นน่ะขับรถตัดมานะ น้ำแห้งแท้ อืม เอาตัวใหญ่ๆไหม
โอ้แดงแดง อย่างว่ายังไงล่ะ
เอาตัวรุ่น ปูรุ่นยาพอ
อืม ผมก็เธอจะซื้อนะ
ปูยาปลาหลดนะรถอ่ะ เอาซัวเนาะ <laughs> บอกว่าละบอกว่าดอก ยันสิยันบ่ได้
โอ้ยคำแล้วว่ะ
เอาหน้าผมบอก คันไปต้งป่าหรือว่าไปหาป่าอย่าไป เว้าว่าสิเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืมผู้ลางคนในอยู่บ้านนะ
ครับ
ซื้อในเด้อจิ
อ่าแล้วก็เขาสั่งมาบ่ล่ะสั่งมาพอมาเอาแท้ๆมันบ่ได้ <laughs> มันจังหวะแหละเนาะผมว่านะ
มันบ่เกี่ยวกันดอกว่า มากินมันก็ได้นะ
นั่นน่ะ มันแล้วจังหวะเดี๋ยวเอาแล้วแต่จังหวะแล้วแต่มื้อ คือผมเนี่ยออกมาท้ายเนี่ยเอ้า <laughs> เดี๋ยวออกมาบ่พอมือคนได้หลาย
บ่พอจังหวะเกิด
นั่นน่ะมันบ่พอจังหวะเออ พอจังหวะดีได้ก็เออได้สิบห้านาทีนี่ได้หกโตเจ็ดโตนั่นน่ะ จังหวะดีเด้
ปลาหลายแต่ของขุดแค่ก็ปอดหลาย
อืม
เลยโผล่มาพี่กัน น้ำดุนะ
อืมครับ วังวังกระทุ่งวังกระทะหรือ
ไม่รู้
เพิ่นก็ว่าป่าหลดไหลจังวะก็
จะบ่เคยไปมันก็ไกลเนาะ
ไก่
ไปบ่ได้มันบ่คุ้มอ่ะ
แม่น ไทยเขาบอกบ่งมื้อนั้นบอกโอ้ยังบ่ไปวังกระทะพุ่นวะก็
น้ำดุมันอย่างบ่ไปจ้ะมันก็อยู่ใกล้กว่าเราอีก
นั่นน่ะ เขายังมาหากินพี่บ่ ก็ฉันว่าว่าเขาก็สิบ่ไปทั่วเขาบ่
เออไปดีแค่
<laughs> นั่นน่ะ
เออไปกันที่ข้าวอะ
ได้ยิน ได้ยินข่าวอยู่แต่ก็ไป ได้
พามาก็ดีจังเนาะ
แล้วแต่จังหวะ บางมื้อจังหวะออกมาบ่ได้ตั้งใจออกมาเด้
อืม
ได้เด้ บ่ได้ตั้งใจว่าออกมาติกะ อืมปลาเข็ง
โอเค ขึ้นมาแล้วปลาคอก็มาลอยเด้อ คอน้อย
เออหลายอย่างเนาะรุ่นทอนิ้วก้อยน่ะ ปลาค่อน้อยก็ได้
ปลาบ่ทันใหญ่เนาะ
ครับ
น้ำมันลาดอีก
มันก็ลงมาจากน้ำอยู่นะเบิดอะ
อืม
เป็นหวัดดิ <laughs> เป็นหวัดกันเป็นแถวนะ
น้อย
ผมก็เป็นเนี่ย เป็นหากะยังซัวมื้อนี้น่ะ
เช้ามาก็เย็นเนาะ
ครับ แซ่บคอก่อน
อืม
<laughs> เอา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 
มันตอดมันก็บอกตอนนี้ ไปได้เนาะมากอาติ
ยังมักไปได้บัดนั้นบ่ โอ้คนมักหากินสังใดก็อยู่บ่ได้ดอก
บ่
อยู่บ่ได้
สั่งที่ได้
ถึงสิเจ็บสิป่วยสังใดก็อยู่บ่ได้
สั่งที่ได้ยา
นั่นน่ะ นั่นนะบ่ล่ะมันก็อยู่บ่ได้คือเก่า
ได้
ปวดตนปวดโตติ ครับ เออ <laughs> มีคนเฮ็ดไว้ให้กินแล้วดิ เอาย้ายสิได้ตัวเดียวแค่นี้ติ
อันนี้เหรอวะ
ผมมาท้ายนะ
โอ้สองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ไม่ได้เดือไม่เสีย นั่งเฝ้ากันจะเราเนาะ
เออ เพื่อมือมือนั้นได้ไปไล่แล้ว
เนี่ยมันได้หลาย
<laughs> เพื่อเพื่อไปไล่แล้ว อืม
มันน้อยเนาะ
มาน้อย
งานยังหายาก
มาตอดกินเล่นวะเดียว
หาก็หา
โอ้คันมีแต่ปลาหลดล้วนๆมันก็เป็นตะปวดจัง
เอามือได้ปลาหลุดกับปลาเข่งบ่ได้เด้อล่ะ
ครับ
ปลาหลุดบ่กินปลาเข่งได้ปลาเข่ง
เอ๊ะมันเป็นอย่างไร กระแป้งเนาะเมื่อใดได้ปลาหลดกับปลาหลดล้วนวะเดียว
เออยังได้กระตัวสองตัวนะปลาเข่งนะ
เนาะ
อืม ได้ปลาเข่งตัวเดียวนะเยอะนะมันนั่นนะ เออ
มันเข้าเป็นบอลดิ <laughs> ปลามันเข้าเป็นบอล นี่นี่เอาไหมนี่
ได้
นี่อย่าให้จมนะ
มาจนได้
<laughs> อย่าให้ได้จมนะ
โอ้เท่านี้แหละ ตัวไง
ดีกว่าบ่ได้นะ
ก็ไม่ได้
ดีกว่าบ่ได้ มื้อมาอีกบ่เนี่ย
รู้อ่ะ
บ่รู้
มันคิดบางคน ทางไปทางไม่ไป
บ่รู้บ่รู้
บอกว่าได้ แล้วฉันได้ป่าไหลได้ดีเป็นหาอยู่ สามมื้อเลยดิป่าบ่กิน
อืม เอ้าเอ้า ยามป่าหลายๆที่ต้องสองคน คนนึงเอาลง คนนึงปลด <laughs> กระไทยน้ำพุงมื้อนั้นก็ยังสิ้นอ่ะ
อืม
ผัวปลด เมียติ๊ก
อืม ใส่ยาพร้อมเนาะ
ครับ ผมก็ได้เก็บเต็มกระติกก่อนละ โอ้อันเงี้ยวะ ดินกระเดียวกระเดียวกระเดียวอยู่วะ
มันตัวน้อย
ทิ่มติ ตัวน้อยโคตร
เสียกมันก็มันเป็นดวงแบบนี้
ไล่บอกขี้กุญแจเนี่ย
นี่กับลูกหาขายข้อหมูวัน
เนอะ
เอาไประเบิด
นี่นี่เอาอีกละ หลดร้อยอ่ะ คือคือ เอาเร็วเร็ว
ไม่ได้ลากไหลกระซิบออก
เร็ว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  เอาอีกจะโตได้ ปลาเข่งเหรอ ปลาเข่งเหรอ
ขิงก็ลากขึ้นมาหลุดเด้อของฉัน
ครับ อืมอืม อืมอืม
รถ
ลด
น้อย
หน่อย <laughs> หน่อย
มาลงกลางนาซะเนาะ หลุดน้อย
ลดหน่อย
พอมาติดจากเทียที
<laughs> เออ เอาตัวใหญ่ๆใช่ไหม เอารุ่นปู่รุ่นยารุ่นตารุ่นยายรุ่นนี่นะ
ดังพวกมันไหมนะ
จวบ
พูดดิ
<laughs>
ใหญ่หลายจากที่ว่างเดี๋ยวปูย่ามันพัวติ
<laughs> ดึงดึงขึ้นมาจูบขึ้นมาไหมบ่
เนาะดึง ต้องได้ออกแฮงอ่ะดึงมาขึ้นเราต้องออกแฮงอีกที
นั่นแหละ เดี๋ยวบ่หลุด ลงให้น้ำนึงเนี่ย
ดึงแฮงเลย
<laughs> กินดิ
เออ มันบ่ทันได้ลากนะ
มันวนมันวนอยู่ฮะนะ
ออกรถ โอ้
ปู
มาขึ้นมา
ยังบ่ขึ้นมาละ ตอดอันนั้นนะจับปลายังตอด ปลาคิง
จะไปรถมันก็ที่ลากอยู่
<laughs>
สามโมงกว่าแล้วตีอ้วนเลย ตัวนี้ใหญ่มากเลย
เอาตัวใหญ่ๆ จากโตก็ได้ อืมอืมอืม
ปลาเข่งสิ
เข่ง เข่งน้อย
คือเก่า
ฮะ ผมยังไม่ได้เข้าไปเทีย
มันอยู่ทางใต้ทางที่เรา
นี่กำลังกำลังไปจากนี่แหละสิเข้าไปเบิ้งนะ
อยู่ใต้ท่อนะมันอยู่ทางเทิงไม่ค่อยลายหรอก
นี่สิไปแล้วเนี่ย